อย่างยิ่งสำหรับนักปฏิบัติธรรม เพราะว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราต้องการความสุขใจ ความสงบใจ ความร่มเย็นของจิตใจ แต่ถ้าเราไม่รู้จัก ทางมาของความวุ่นวายแล้วเราจะไปหยุดมันได้อย่างไร เราต้องรู้จักว่า ความทุกข์มันมาจากไหน ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นจากอะไร เมื่อเรารู้ที่มาแล้วเราจะได้รู้วิธีการที่จะสงบระงับความ วุ่นวายนั้นๆได้ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นเราทำงานที่สถานที่เราทำงานนั้น มีอารมณ์เกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง ตั้งแต่เราเริ่มลงเวลาทำงานปฏิบัติงาน มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในสถานที่เราปฏิบัติงาน มีทั้งความเกิดแก่เจ็บตายรวมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสภาวะธรรมที่เราเกี่ยวเนื่องกันตลอดเวลา ทีนี้มันอยู่ที่เรา เราจะมีจิตใจรับกับสภาพนั้นได้แค่ไหน เราจะรองรับกับสิ่งต่างๆนั้นเกิดที่เกิดขึ้นกับเรานั้น แบบคนที่มีสติปัญญาหรือแบบคนที่ ไม่มีสติปัญญา ถ้าเรา รับอารมณ์อย่างคนมีสติปัญญาเราจะรู้เท่าทันรู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอาชีพหน้าที่ของคุณโยมที่มาในวันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่ถ้าทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นอาชีพที่ใกล้ชิดธรรมะมากที่สุด บางทีอาจจะใกล้ชิดมากกว่าความเป็นพระด้วยซ้ำอีก เพราะว่าโยมอยู่ในสภาวะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นความจริงของชีวิต เป็นความจริงของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาจะต้องมีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และก็ความตาย เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่านี่แหละ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นจริง แล้วก็มีอยู่จริง แล้วก็เมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้ว มันเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันจะมีความทุกข์ตามมาทันที ไม่ว่าใครก็ตาม จะเกิดอยู่ในโรงพยาบาลอย่างชั้นดี หรือว่าไปเกิดอยู่ตามอนามัยตามศูนย์เด็กอะไรก็ตาม หรือเกิดอยู่ที่บ้านก็ตาม ใครจะเกิดอยู่ในตระกูลไหนก็ตาม ในเชื้อชาติไหนก็ตาม ถ้าได้ขึ้นชื่อว่าความเกิดขึ้นมาทันที จะมีความทุกข์ตามมาทันที อันนี้คือความจริง เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจ เราก็จะไม่มีสติปัญญา เราก็จะมีแต่เรื่องราวที่ทำให้เรา ไม่สบายใจ เพราะว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ต้องรองรับก็คือความทุกข์ มันเป็นของคู่กันมา เราจะแยกออกจากกันไม่ได้ แต่นักปราชญ์ท่านมีปัญญา ท่านสามารถแยกออกจากกันได้ ท่านไม่ได้แยกทุกข์ออกจากชีวิต แต่ท่านแยกจิตใจของท่านให้เหนือความทุกข์ อันนี้คือวิธีการของนักปราชญ์ ทำอย่างไรจิตใจเราจะอยู่เหนือกับความทุกข์นั้นๆ ก็ต้องมาฝึกมาหัดมาปฏิบัติ มาฝึกเริ่มขั้นต้นก็มีการ ชำระกายชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ให้สะอาด ขั้นต่อไปก็ ทำความเข้าใจ ใช้สติใช้ปัญญาเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปอีกว่า เราจะล่วงพ้นจากความทุกข์ได้ด้วย ปัญญา ถ้าเรามีปัญญารอบรู้ เราก็จะ พ้นจากทุกข์นั้นได้ คำว่าพ้นจากทุกข์ไม่ได้ว่าหมดมันไม่มีทุกข์มีทุกข์แต่ว่าพ้นก็คือจิตใจเราอยู่เหนือความทุกข์นั้นๆยกตัวอย่างที่เราประสบในชีวิตของเราในการทำงานของเรา ทุกคนที่เดินหน้าเข้าไปสถานที่แห่งนั้น ไม่มีใครไปด้วยความสบายใจมีความสุขใจ มีแต่มีความทุกข์ทั้งนั้นจึงต้องเข้าไปพึ่งตรงนั้น และเราเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะ เราจะต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่า คนทั่วๆไป เราเองก็ประสบสิ่งนั้นเหมือนกันกับเขาแล้ว แต่เราต้องมี จิตใจที่ยิ่งใหญ่เหนือขึ้นไปกว่านั้นอีกเพื่อที่จะช่วยเหลือให้คนอื่นพ้นจากทุกข์ได้ด้วย อันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ได้พูดว่าเป็นอาชีพที่ใกล้ชิดธรรมะมากเพราะเราสามารถทำจิตใจของเราให้เหนือ แล้วก็ทำจิตใจของเรา ให้ยิ่งใหญ่พร้อมที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นซึ่งมีความทุกข์ที่เหมือนเหมือนกับเราอยู่แล้วแต่เรายังสามารถแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจของเรา ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากทุกข์ในส่วนหนึ่งซึ่งเป็น ความทุกข์ประจำสังขารร่างกายนี้ได้ ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญกุศล ทีนี้ เรามาปฏิบัติภาวนาที่นี่พระอาจารย์ก็จะ ขอให้พวกเราได้ ไปปฏิบัติหาความสงบแล้วก็ได้รับการชี้แนะอบรมจากอาจารย์แต่ละท่าน ซึ่งจะให้ วิธีการอบรมจิตภาวนาของเราให้เราได้ เข้าใจถึงแก่นแท้ของจิตใจเราจริงๆว่าเป็นอย่างไร ก็พระอาจารย์จะขอพวกเรา ได้ แยกย้ายให้เต็มที่ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นมา พระอาจารย์ก็จะขอให้ คุณโยมแถวที่สองนะแถวที่สองนั้น เชิญไปที่ศาลาข้างล่างเพราะว่าพระอาจารย์ท่านได้จัดเตรียมรับรองที่นั่นไปปฏิบัติธรรมที่ตรงนั้น และพระอาจารย์ ท่านจะคอยชี้แนะอบรมวิธีการยังไงเราจะ นั่งภาวนาอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติจิตอย่างไรแล้วก็มีปัญหาอะไรก็สนทนาธรรมกับท่านได้ ก็ขอเชิญคุณโยมแถวที่สองเนาะแถวที่สอง คุณโยมแถวที่สองไปไปศาลาข้างล่างเลยนะ ศาลาข้างล่าง แล้วก็ไปเพิ่มอีกได้สักสองท่านนะไปเพิ่มได้สักสองท่านไปทางต้นเลยครับ แล้วเดี๋ยวมีพระอาจารย์ท่านจะลงไป ให้การชี้แนะพวกเรามีอะไรก็ สนทนาคุยกันแต่ก็ ขอเน้นความสงบนะ <laughs> เน้นความสงบเพราะว่าเราก็ต้องการความที่นี่จะดีเทพเทวดาท่านก็ชอบความสงบมากๆถ้ามาที่นี่เราจะสัมผัสเห็นความสงบได้อย่าง บางทีเราจะสัมผัสด้วยใจเลยนะ แล้วโยมแถวที่สามก็เชิญไปที่ศาลาตรงนี้นะ ได้ได้ปูเสือไว้ไหมได้ปูเสือไว้ไหม ไม่มีเสือ เอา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 ข้างหลังไปนะ หนุ่มช่วยหนุ่มช่วยนะลูก ช่วย เอาเสือไปปู เพราะตอนแรกนึกว่าฝนจะตก หลายเชือกเยอะ ที่นี่เวลามีงานพระอาจารย์จะปูลานทำให้เต็มเลย ถ้า ไม่เป็นไร ไหนๆเราได้ตั้งใจมาแล้วอาจจะไม่เหมือนกับสถานที่แห่งอื่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่า พระอาจารย์อยากให้อยู่กับธรรมชาติมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมารวมกันอีกครั้งหนึ่งตอนใกล้ๆจะถึงเวลาก็จะมารวมกันครั้งหนึ่งเพื่อทำ ถวายทาน ก่อนถวายทานพระอยากอาจารย์อยากจะให้เราบริสุทธิ์ทางกายทางใจให้ดีก่อนถ้าบารมีการให้ทานมันจะมีพลังมหาศาล พระอาจารย์จึงไม่อยากให้ถวายทานก่อน ให้ชำระศีลให้สะอาดให้บริสุทธิ์ก่อนแล้วก็ให้อบรมจิตใจของเราให้มีสติมีปัญญาขึ้น แล้วเราค่อยถวายทานทานนี่มันจะมีพลังมีอานิสงส์มากกว่าทานทั่วๆไป อ่ะขยับเข้ามาขยับเข้ามา อ่ะนั่งตาม เพราะว่าถ้าเรา ทำอะไรด้วยปัญญาแล้ว มันจะคุ้มค่า คุ้มค่ามากกว่าการที่ทำแบบไม่ใช้ปัญญา จะเห็นความแตกต่าง เรื่องราวอะไรก็ตามไม่ว่าชีวิตประจำวันอะไรก็ตาม ถ้าเราใช้สติใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตชีวิตจะมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ก็ตามถ้าใช้ปัญญาเข้าไป พิจารณาแล้วสิ่งนั้นก็จะมีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราทุกเรื่องเลย ไม่ว่าใครก็ตามอะไรก็ตามถ้าเรามีสติปัญญาเข้าไปพิจารณาทุกๆอย่างแล้วทุกอย่างจะมีคุณค่าหมด และพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ให้จิตว่าปัญญานี่คือทำให้เราพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ด้วยเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ ถึงจะมีทุกข์ประจำสังขารที่พระอาจารย์พูดไว้ตะกี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราก็สามารถ อยู่เหนือนั้นได้ ยกตัวอย่างคนป่วยที่จะไปหาเราที่โรงพยาบาล หลายคน นอนอยู่เหมือนกับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ จิตใจยิ้มแย้มสบาย ยิ่งได้รับ ความมีน้ำใจจากเจ้าหน้าที่ การได้ยินได้ฟังคำพูดที่ไพเราะการได้แนะนำจากคุณหมอให้ปฏิบัติตัวอย่างนั้นอย่างนี้ จิตใจก็ยิ่งสบาย ทั้งทั้งที่โรคภัยนั้นก็รุมเร้าหนัก ปางตายก็มี อันนี้ก็เพราะว่ากำลังใจก็มีแล้วก็จิตใจก็อยู่เหนือเหนือความเจ็บความปวดนั้นๆ อันนี้คือวิธีการหนึ่งซึ่ง ทาง พุทธศาสนาของเราพยายามจะชี้แนะให้ทราบว่าพลังจิตหรือกำลังจิตของเรานี่จะมี ความยิ่งใหญ่ แล้วก็ อยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าตรัสไว้ว่า จิตของเราเป็น นาย เป็นใหญ่เป็นนายแล้วก็ทุกอย่างสำเร็จด้วยจิต ทุกอย่างจะสำเร็จก่อนจากจิตทั้งนั้นเลย เรื่องราวกับอะไรก็ตาม เราจะ ประกอบหน้าที่การงานอะไรก็ตามจิตของเรามันจะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย วันเวลาก็แค่เพียงแค่ดำเนินไปตามกาลเวลาแต่จิตของเรามันถึงแล้วอย่างยกตัวอย่างเราจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่กำหนดไว้วันที่ยี่สิบสาม เรากำหนดไว้ตั้งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ล่วงหน้า จิตของเรามันกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยคือการเดินทางของจิตใจเรา ทุกอย่าง ถ้าเราอบรมที่จิตจิตของเราก็จะ มีกำลัง เราเคยให้อาหารกาย อาหารกายของเราเราให้ทุกวันทุกวันเช้าสายบ่ายเย็น ให้ที่ให้อาหารให้ที่พักให้เครื่องอยู่เครื่องอาศัยมีแต่บำรุงกายทั้งนั้นเลย ต้องถามใจลึกๆนะ ต้องถามจริงใจเราลึกๆว่าเราบำรุงกาย หรือบำรุงใจกันแน่ เราได้รับอาหารอิ่มได้รับเสื้อผ้าได้ที่อยู่ที่อาศัยสบาย แล้วใจเราสบายไหม แต่ถ้าเราให้อาหารใจเราละใจมันต้องสบายด้วยสิจริงไหม ใจเราต้องสบายแต่ทำไมใจมันกลับไม่สบายใจมันกลับยังวุ่นวายขุ่นมัวอยู่เหมือนเดิมทั้งที่อาหารก็อิ่มเสื้อผ้าก็ดีๆ เครื่องที่อยู่ที่อาศัยเราก็พยายามหาอำนวยความสะดวกได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทำไมใจมันยังไม่สบายอยู่ นี่แหละมันมีความแตกต่างถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาจะมองเห็น ฉะนั้นแล้วการมาปฏิบัติธรรมการได้ยินได้ฟังธรรมะจึงเป็นการให้อาหารใจความสงบใจเพียงแค่ชั่ววูบชั่วนิดนิดหน่อยหน่อย ก็จะมีพลังมหาศาล มีความอิ่มอกอิ่มใจมีปิติใจอย่างมากมาย อาณาพระอาจารย์ก็จะไม่ ไม่ไม่พูดมากก็ให้พวกเราได้ เข้าสู่การ อบรมภาวนาเลยนะ พนมมือขึ้นทุกคน วันทามิ ว่าตามพระอาจารย์
วันทามิ
พุทธัง
ธัม
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
เม
วันทามิ
วันทา
ธัมมัง
ธัมมัง
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
วันทามิ
วันทามิ
สังฆัง
สังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพ
ขมัทเมพันเต วันทามิ
วันทา
ปัจเจกพุทธัง
ปัจเจกพุทธัง
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
วันทามิ
วันทา
โพธิสัตตัง
โพธิสัตตัง
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
วันทามิ
วันทา
อาจาริยะ
อาจารยะ
คุณัง
คุณัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
วันทามิ
วันทา
มาตาปิตุ
มาตา
คุณัง
คุณัง
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
วันทามิ
วันทามิ
กัมมัฏฐานัง
ธัมมะ
สัพพเมโทสัง
ธัมโม
ขมัทเมพันเต
ธัมโม
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต่อไปเอามือลง กำหนดจิต วางจิตไว้ที่ระหว่างอกนะ ระหว่างอกเหนือลิ้นปี่ขึ้นมาประมาณสองนิ้ว วางสติไว้ตรงนั้น วางสติไว้ตรงนั้น กำหนด ทั่วสารพางร่างกายเราทีนี้นะ กำหนดดูทั่วสารพางร่างกายเรา ตั้งแต่ ท่านั่งของเรานั่งอยู่ท่าไหน แขนขวาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหรือนั่งพับเพียบ ให้เรา กำหนดรู้ตัวตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ปลายมือปลายเท้าปลายแขนปลายขาอย่างไรก็ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมด ให้เห็นตัวเองนั่งอยู่ในท่าที่เรานั่งอยู่ที่ตรงนี้ เอาสติไว้ที่หน้าอกเหมือนเดิม สติวางที่ระหว่างอก ทำจิตใจให้สบาย ทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้ผ่องใสเย็นสบาย ยิ้มในใจของเราให้ได้ ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใส วางอารมณ์ทั้งหมดออกไปให้เหลือแต่ความอิ่มอกอิ่มใจสบายจิตสบายใจ ยิ้มอยู่ในใจของเราให้ได้ ยิ้มจนมันเย็นอยู่ในใจเราจริงๆ ไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจ หายใจตามปกติ ยิ้มสติรวมอยู่ในตรงระหว่างทรวงอกของเรา ใช้จิตระลึกลงไปถึงระหว่างตรง วางฐานของจิตไว้ที่ตรงนั้น อย่าให้จิตเคลื่อนจากที่อื่นไปที่อื่นให้อยู่ระหว่างทรวงอกให้ได้ กำหนดจิตบริกรรม แผ่เมตตาโดยใช้คำว่าอเวรา อเวลา กำบริกรรมในใจของเราให้จิตเป็นตัวบริกรรมให้จิตเป็นตัวระลึก อเวลาอเวลา มีสติอยู่ตลอด อย่าให้จิตเคลื่อนจากฐาน ถ้าเราปล่อยจิตเคลื่อนจากฐานจิตมันจะไม่มีฐานไม่มีพลัง